ราคาทองคำวันที่ 8 เมษายน 2568 9:21 น.ภาพรวมราคาทองคำปรับลดลงถึง 600 บาทนะครับ โดยทองคำแท่งรับซื้อ 49,050 บาท ขายออก 49,150 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 48,163 บาท 32 สตางค์ ขายออก 49,950 บาท มีการปรับ 2 ครั้ง ครั้งที่ 1 9:07 น.ปรับลดลง 550 บาท ครั้งที่ 2 9:21 น.ปรับลดลง 50 บาท ภาพรวมปรับลดลง 600 บาทเลยทีเดียวนะครับ โดยขอขอบคุณข้อมูลจากทองคำราคา .com ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามข่าวสารราคาทองคำอย่างต่อเนื่องผ่านช่องเราได้เลยนะครับ วันนี้นะทั่วโลกปั่นป่วนแน่นอนนะครับ ด้วยราคาหุ้นต่างๆนะครับ จาก ในเรื่องของนโยบายขึ้นภาษีของทางสหรัฐอเมริกานะครับ นะทำให้ ตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับปั่นป่วน